자기 내게 나타나준 너
ละครซิมเรื่อง
난 아무 말도 할 수가 없었지.
รักวุ่นๆของคุณหนูฝึกหัด
첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나.
ตอนที่สอง ฉันรีบเปิดประตูเข้าไปในบ้านทันที ก่อนที่แม่จะถลาเข้ามาหาฉัน ขนมจีนมาแล้วเหรอจ๊ะ สุดที่รักของแม่ แม่รอตั้งนานแน่ แม่อย่ามาพูดจ้าจ๋านะ ขนลุก ใหญ่ลูกคนนี้เนี่ย สวัสดีครับคุณหนู คุณลุงคนนั้นหันมาพูดภาษาเกาหลีใส่ฉัน ซึ่งฉันก็พอฟังออกเพราะเรียนมาตั้งแต่ม.ต้นแล้ว แม่ ใครอะ ขอฉันคุยกับแกก่อนนะ แกยังไม่รู้เรื่องนี้ แม่ นี่มันเรื่องอะไรอะตาลุงคนนั้นเป็นใคร ขอบอกว่าหนูไม่เอาพ่อใหม่เด็ดขาดนะ ใหญ่ลูกคนนี้เนี่ย ใครจะหาพ่อใหม่ให้แก แกนี่มันจริงๆเลย หรือว่าแม่ไม่เอานะ หนูยอมตายดีกว่า ถ้าจะต้องแต่งงานกับตาลุงคนนั้น โหย นี่แม่คิดจะขายหนูล้างหนี้เลยเหรอเนี่ย แม่ใจร้าย โอ๊ยเจ็บ ฉันลูบแขนตัวเองเบาๆเมื่อแม่เล่นหยิกฉันเต็มแรง <laughs> หนูล้อเล่นน่ะแม่ แล้วสรุปมันเรื่องอะไรกันเนี่ย ก็ ฉันเคยบอกแกใช่ไหม ว่าพ่อแกไม่ใช่คนไทย เคยมั้ง แล้วไงอ่ะ แม่อย่าบอกนะว่าความจริงแล้ว พ่อเป็นลูกมหาเศรษฐีที่โคตรจะรวย แล้วครอบครัวของพ่อก็มาตามหาทายาทเพื่อจะไปสืบทอดกิจการร้อยล้าน แล้วลุงคนนั้นก็เป็นคนของครอบครัวพ่อใช่ไหม แกรู้ได้ยังไงอ่ะ โอ้ยแม่ หนูล้อเล่นไม่ขำเหรอ เรื่องนิยายน้ำเน่าที่หนูอ่านไง ทำไมต้องทำหน้าอึ้งขนาดนั้นด้วย ก็เรื่องที่แกพูดมันเป็นความจริงไงเล่า เฮ้ย อย่ามาล้อเล่นนะแม่ เรื่องจริง เป็นไปไม่ได้หรอกแม่ มันไม่น้ำเน่าไปหน่อยเหรอ แม่เงื้อมือจะหยิกฉันอีกรอบ นี่ดีนะว่าฉันมีประสบการณ์กระโดดหลบได้ทัน ส่วนแม่ก็ได้แต่ถอนหายใจเฮือกใหญ่ ก่อนจะบรรจงเล่าเรื่องราวสุดจะน้ำเน่าเคล้าน้ำตาให้ฉันฟัง แม่เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนได้ทุนไปเรียนที่มหาวิทยาลัยโซลประเทศเกาหลีใต้ พอดีกับที่พ่อก็เรียนที่มหาวิทยาลัยเดียวกัน พอพ่อเห็นแม่ปุ๊บ ก็รู้สึกเลยว่าคนนี้นี่แหละที่หัวใจต้องการ แล้วพ่อกับแม่ก็คบกันมาเรื่อยๆ จนกระทั่งตัดสินใจจะแต่งงานกัน พ่อเลยพาแม่ไปแนะนำให้ทั้งบ้านรู้จัก แล้วแม่ก็เพิ่งรู้ในวันนั้น ว่าพ่อเป็นทายาทเพียงคนเดียวของ KK Group บริษัทผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มียอดขายอันดับต้นๆของเกาหลีใต้ พ่อเป็นลูกมหาเศรษฐี ส่วนแม่เป็นแค่นักเรียนแลกเปลี่ยนจนๆคนหนึ่งเท่านั้น แล้วคุณแม่ของคุณพ่อซึ่งเป็นคุณย่าของฉัน ไม่ชอบแม่เอามากๆ เพราะแม่ไม่มีอะไรเหมาะสมที่จะมาเป็นสะใภ้ของ KK Group เลยสักนิด แถมยังเป็นชาวต่างชาติ ที่คนเกาหลีไม่นิยมชมชอบให้มาเป็นสะใภ้อีกด้วย คุณย่าก็เลยสั่งห้ามไม่ให้พ่อแต่งงานกับแม่ แต่ก็ไม่มีอะไรมาขวางทางความรักที่แสนงดงามของพ่อและแม่ได้ พ่อจึงตัดสินใจหนีมาอยู่ที่เมืองไทยกับแม่ โดยทิ้งทุกอย่างที่เกาหลี จนพ่อเสียชีวิตทางอุบัติเหตุรถคว่ำตอนฉันเกิดได้เพียงอาทิตย์เดียว แล้วคุณลุงที่นั่งอยู่ในห้องรับแขก ก็เป็นเลขาของคุณย่า ชื่อคุณเลขาลีอุนชา แต่ฉันก็เพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่าฉันเป็นลูกครึ่งเกาหลี ก็แม่เล่นไม่บอกอะไรกับฉันเลยนี่นา แม่อยากให้แกไปอยู่กับคุณย่าแกที่เกาหลีใต้ เกาหลีใต้ เฮ้ยแม่ แม่ก็เพิ่งเล่าอยู่ไม่ใช่หรือไงว่าคุณย่าไม่ชอบแม่ แล้วคุณย่าจะนึกพิศวาสหนูหรือไงเล่า เขาก็คงไม่พิศวาสยายเด็กเพี้ยนอย่างแกมากนักหรอก แต่ก็คงไม่ถึงกับเกลียด แกลองนึกดูสิ ถ้าเขาเกลียด เขาจะให้เลขาลีมาตามหาแกทำไม ตามหา ลุงคนนั้นน่ะเหรอ เออใช่ วันนี้หนูเห็นแม่กับเลขาอะไรนั่นน่ะ อยู่ที่ร้านกาแฟด้วย เออ แม่ไปพบเขามาวันนี้ เมื่อเดือนที่แล้ว แม่เจอเลขาลีเข้า เขาบอกกับแม่ว่าคุณย่าท่านอยากจะเจอหน้าหลาน ซึ่งเกิดจากลูกชายคนเดียวของตระกูล ก็คือแกนั่นแหละ เขาถึงได้ดันด้นมาที่เมืองไทย และสืบมาจนรู้ว่าเราอยู่แถวนี้ แต่ตอนนั้นแม่รีบวิ่งหนีมา มือก็ถือนามบัตรของเลขาลีมาด้วย ตอนนั้นแม่รู้แค่อย่างเดียว ว่าจะไม่มีวันให้คนพวกนั้นมาพรากแกไปจากแม่เด็ดขาด แต่เมื่อมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น แม่ก็รู้ตัวว่าคงเลี้ยงแกให้อยู่สุขสบายไม่ได้ แม่ แม่อยากให้หนูไปขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่มีแม่คนไหน อยากให้ลูกไปอยู่ไกลอกตัวเองหรอกนะขนมจีน แต่ว่าถ้าแกอยู่ที่นี่ก็มีแต่ลำบาก สู้ไปมีชีวิตที่สุขสบายอยู่ที่นู่นไม่ได้ แม่ดึงฉันไปกอดเบาๆ ฉันเองถึงกับน้ำตาซึม เราสองแม่ลูกไม่เคยต้องแยกจากกันไปนานเลย แล้วฉันจะทนได้ยังไง ถ้าฉันต้องไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ และยังไม่มีแม่อีก แล้วแม่จะไปด้วยกันไหม แม่ไปไม่ได้หรอก คุณย่าคงยังไม่ชอบแม่นักหรอก แม่ก็เลยให้แกไปเป็นตัวแทนไง อย่าให้เขาดูถูกเอาได้ เลยทำให้คุณย่ายอมรับแกในฐานะหลานอย่างบริสุทธิ์ใจให้ได้ เข้าใจไหม โหย แม่เล่นส่งหนูไปเป็นแม่ทัพเลยเหรอ ว่าแต่เรื่องหนี้ ถ้าหนูไป เขาจะใช้หนี้ให้เราใช่ไหม แม่เล่าทุกอย่างให้เลขาลีฟังแล้ว เขารับปากแม่ว่าจะจัดการทุกอย่างให้ ตกลงแม่ หนูจะไป แต่หนูจะไม่รับปากหรอกนะ ว่าคุณย่าเขาจะชอบหนูหรือเปล่า และหนูจะชอบคุณย่าอะไรนั่นหรือเปล่า แต่ถ้าการไปเกาหลีครั้งนี้ จะทำให้เราหลุดพ้นจากหนี้สินและพวกทวงหนี้ได้ หนูก็จะไป ฉันโผล่เข้ากอดแม่อีกครั้ง เราสองแม่ลูกกอดกันน้ำตาซึม ในตอนนี้ฉันพอจะรู้เหตุผล ที่แม่ฉันส่งฉันเรียนโรงเรียนแพงๆแล้ว ที่แท้แม่ก็คงอยากให้คุณย่าเห็นนี่เอง แต่ว่าการไปใช้ชีวิตอยู่ในประเทศที่ไม่คุ้นเคยแบบนั้น ฉันกลับรู้สึกกลัวขึ้นมายังไงบอกไม่ถูก หลังจากที่เลขาลีจ่ายหนี้สินให้แม่ฉัน ฉันก็ต้องลาออกจากโรงเรียนเตรียมไปเกาหลี วันนี้เลยมาเรียนเป็นวันสุดท้าย ฉันไปนะพวกแก ขนมจีน พวกฉันคอไปแกต้องรับตลอดนะ ห้ามหายเด็ดขาด เดี๋ยวซัมเมอร์นี้จะบินไปหาที่นู่น เออ ไม่หายหรอก ดูแลตัวเองดีๆนะแก มีปัญหาอะไรก็บอกพวกฉันได้ ขอบใจนะ ฉันโบกมือลาเพื่อนทั้ง3คน ก่อนจะเดินออกมาจากโรงเรียน แต่ก็ต้องสะดุ้งโหยง
พี่ขนมจีน คนใจร้าย
ไลท์นายว่าอะไรนะ
คนใจร้าย คนใจร้าย คนใจร้าย
พอแล้ว ฉันแสบหูไปหมดแล้วเนี่ย
ไม่ยอมอ่ะ พี่ขนมจีนใจร้ายที่สุด คิดจะหนีผมไปเกาหลี
ฉันจะย้ายไปอยู่กับย่าต่างหาก ไม่ได้หนีนายสักหน่อย
เหมือนกัน พี่ไม่ต้องมาเถียงผมเลยนะ
ฉันเถียงนายตรงไหนเล่าเจ้าเด็กบ้า อย่ามางอแงใส่ฉันสิ
ไม่รู้แหละ ผมตัดสินใจแล้ว ผมจะตามพี่ไปเกาหลี แค่ขอเวลาเตรียมตัวสักหน่อย ผมจะไปหาพี่แน่
ไลท์ที่ปกติจะยิ้มน่ารัก แต่วันนี้กลับทำหน้าบูดบึ้งไม่ชวนรับประทานเอาซะเลย หา พูดเล่นใช่ไหม <laughs> ตลกจัง มีอารมณ์ขันนะไล
ไม่ตลก
นายจะตามฉันไปทำไมเล่า
ก็ผมชอบพี่นี่ ไม่รู้เลยไง ชอบมากๆด้วย ชอบมานานแล้วด้วย
ฉันถึงกับอ้าปากค้าง ความจริงก็พอจะรู้ แต่ว่าไม่เคยโดนสารภาพรัก กลางโรงเรียนแบบนี้ ก็เลยออกอาการเหวอไปซะสนิท
พี่จะรอผมใช่ไหม สัญญาสิ
ฮะ เออ ฉันยังทำหน้างงๆ แต่ดูเหมือนอีกฝ่ายจะทึกทักว่าฉันสัญญาไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็โบกมือให้ฉัน
แล้วเจอกันที่นู่นนะ หนุ่มจีน
ไหลวิ่งจากไปแล้ว ทิ้งให้ฉันได้แต่ยืนอึ้ง แล้วประโยคสุดท้ายเรียกฉันซะเป็นรุ่นเดียวกันเลยนะเจ้าเด็กบ้านั่น เฮ้ย ฉันไม่รู้หรอกนะว่าไรพูดจริงหรือพูดเล่น เพราะตอนนี้แค่ตัวเองก็ไม่รู้จะเอาชีวิตรอดที่เกาหลีได้หรือเปล่า งั้นมาคิดเรื่องของตัวเองก่อนดีกว่า แล้วฉันก็ลืมเรื่องไหลไปในทันที
갑자기 내게 나타
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่2 ตอนหน้าขนมจีนจะไปที่โซลแล้วนะทุกคน ไม่รู้ว่าคุณย่าจะดุแค่ไหน ต้องไม่พลาดตอนต่อไปนะ
널 보는
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง SIMSTORY ด้วยนะคะ ยังมีละครซิมสนุกๆให้ดูอีกเพียบเลยนะ กดเลย
을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네. 너 때문에.